บรรยากาศยามเช้าๆครับเพื่อนๆนะ ปากทางวัดบ้านป่านะครับ ได้เวลาไปทำการทำงานแล้วครับเพื่อนๆนะบรรยากาศยามเช้าๆของเรานะครับ กับการเดินทางนะครับ ส่งความสุขส่งกำลังใจนะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับเพื่อนๆนะ กำลังเดินทางเพื่อจะมารอรถตู้เดินทางไปทำการทำงาน บรรยากาศโดยรวมยามเช้าๆกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆนะเพื่อนๆนะ เพื่อนๆนะตัวนี้จะเป็นต้น ฟักทองนะเพื่อนๆนะ ฟักทองที่เขาปลูกนะพื้นที่อันน้อยนิดนะเพื่อนๆนะใช้เวลาให้มันเกิดประโยชน์ ปลูกผักสวนครัวครับ บรรยากาศยามเช้าๆนะครับ ระหว่างการเดินทางของเราก็จะได้เจออะไรเยอะแยะมากมายนะเพื่อนๆนะตรงนี้จะเป็นผักสวนครัวที่เขาปลูกไว้รับประทานเองนะครับ ก็จะมีดอกไม้สวยๆงามๆสีชมพูนะเพื่อนๆนะ ให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เห็นนะสวยๆงามๆนะเพื่อนๆนะ ระหว่างที่เราเดินทางไปทำการทำงาน มีห่านด้วยนะเพื่อนๆนะนู้นตรงนู้นเลี้ยงห่านด้วยนะครับบรรยากาศยามเช้าๆที่ปากทางนะครับสายเอเชียของเรานะครับเพื่อนๆนะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมทักทายให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับบรรยากาศ ชนบทบ้านนอกบ้านเรานะครับ ตรงนี้จะเป็นถนนสายเอเชีย นี่ก็จะมีพี่น้องๆ พนักงานด้วยกันนะครับ มารอรถเพื่อจะเดินทางไปทำการทำงาน ทักทายพี่ๆน้องๆบรรยากาศโดยรวมยามเช้าๆนะครับ ช่วงนี้ถนนโล่งนะเพื่อนๆนะ บรรยากาศยามเช้าๆกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆนะครับทักทายพี่ๆน้องๆก่อน ช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนแปลงนะเพื่อนๆนะ เริ่มมีไอหนาวให้ได้เห็นนะครับ อย่างกับผมก็ใส่เสื้อกันหนาวมาทำการทำงานนะเพื่อนๆนะดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยช่วงนี้นะครับ อากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ เริ่มต้นวันใหม่ขอให้มีความสุขกับการทำงานนะเพื่อนๆนะบรรยากาศโดยรวมที่ถนนสายเอเชียปากทางวัดบ้านป่านะครับ อันนี้ก็ปากทางของเราก็จะมีพนักงานนะ มารอรถเพื่อจะเดินทางไปทำงานก็เยอะแยะอยู่นะเพื่อนๆนะเยอะแยะมากมายเลยนะครับทยอยกันขึ้นรถไปทำการทำงานขอให้พี่ๆน้องๆเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ส่งความสุขส่งกำลังใจยามเช้าๆกับการเริ่มต้นวันใหม่ๆครับ อย่างอันนี้ก็เป็นรถบัสนะครับ พนักงานนะครับ แต่ผมก็รอรถตู้อยู่ครับเพื่อนๆนะ รอรถตู้สัก เดี๋ยวใกล้จะมาแล้วนะครับ ส่งกำลังใจก่อนเดินทางไปทำการทำงานนะครับ ต้นทุนคนเราไม่เท่ากันครับ มาแล้วครับรถตู้ของเรานะครับ ยามเช้าๆขอตัวไปทำการทำงานก่อนนะครับเพื่อนๆนะเฮงๆปังๆขอให้มีความสุขกับการทำงานครับ